สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพิสูจน์โจทย์วงกลมและความคล้ายนะคะ เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์สอบเข้าม.4 นะคะ อันดับแรกก็คือเราจะมาดูรูปนี้เลย โจทย์ให้มาก็คือ รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ในวงกลมก็คือเราจะกำหนดจุดนี้เป็นจุด A จุดนี้เป็นจุด A นะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด B จุดนี้เป็นจุด C แล้วก็จะมีความยาวตามนี้เลย แล้วก็เส้นตรงเส้นนี้เราจะกำหนดเป็นจุด D นะคะ จะมีความยาวตามนี้เลย โจทย์เขาถามว่าจงหารัศมีของวงกลมนี้นะคะ ข้อนี้เราไม่ทราบนะคะว่าเส้น BC มีความยาวเท่าไหร่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางไหม ถ้าเรารู้เราสามารถจับหาร 2 ได้เลย เราจะได้คำตอบค่ะ ข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีก็คือเราจะกำหนดจุดกึ่งกลางนะคะ ก็คือจุดนี้ เราจะมาลากจุดกึ่งกลางเลยนะคะ ก็คือจะเป็นจุด O เราตั้งที่จุด A นะคะ เราจะตั้งที่จุด A ก็คือลากให้เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดตรงนี้เราจะตั้งชื่อเป็นจุด O นะคะ เสร็จแล้วเราจะลากเส้นหนึ่งผ่านจุดศูนย์กลางไม่ว่าจุด A O นะคะเราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นใช้สมบัติของวงกลมเราก็คือจะใช้สมบัติแบบนี้นะคะ จะมาวาดวงกลมตรงนี้นะคะ ก็คือ ก็คือตรงนี้จะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เราจะแบ่งครึ่งวงกลมแบบนี้เลย ลากเส้นไป แล้วก็เราจะทำสามเหลี่ยมข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้นะคะ ก็จะสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ก็คือข้างล่างก็ได้ข้างล่าง บนหรือล่างก็ได้นะคะ ก็จุดนี้เป็นจุด O แล้วก็สามเหลี่ยมเขาจะตั้งฉากกันนะคะ ตรงนี้ตั้งฉาก ตรงนี้ก็ตั้งฉาก แล้วตรงนี้เราจะตั้งชื่อเป็นจุด E นะคะ ตรงนี้เป็นจุด E ก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้เขาจะตั้งฉากกันนะคะ แล้วทีนี้ตรงนี้เขาก็จะตั้งฉากกันเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด E ตรงนี้จะเป็นจุด E ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก แล้วก็ต่อไปเราจะมาดูว่า เราจะมาทำสมบัติวงกลมนะคะ ส่วนโค้ง AB จะรองรับส่วนโค้ง AB ก็คืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุด A B C แล้วก็ D ส่วนโค้งตรงนี้เนี่ย ส่วนโค้งตรงนี้นะคะ จะยอมรับก็คือส่วนโค้ง AB จะรองรับมุมตรงนี้สองมุม ก็คือเราก็จะได้มุมตรงนี้สองมุม เราก็จะมา มุมตรงนี้สองมุมใช่ไหม อันนี้มุมตรงนี้นะคะ มุมข้างในนี้จะเท่ากัน มุม C จะเท่ากันกับมุม E นะคะ ต่อไปเราจะมาทำวงกลมส่วนโค้งเดียวกันจะรองรับมุมส่วนโค้งมุมขนาดเท่ากันนะคะ เราจะมาวาดตรงนี้นะคะ ก็คือโจทย์ให้แบบนี้ ก็คือ จะได้แบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ ตรงนี้มุมตรงนี้ กับมุมตรงนี้ จะ ส่วนโค้งเดียวกันจะรองรับมุมส่วนโค้งมุมที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือเราจะมาดูสามเหลี่ยม ADC ก็คือวงนี้นะคะ สามเหลี่ยม ADC กับสามเหลี่ยม ABE ก็คือวงนี้ อันนี้กับวงนี้นะคะ คือสามเหลี่ยมตรงนี้กับสามเหลี่ยมตรงนี้ มีมุมเท่ากันหนึ่งคู่ จะมีมุมเท่ากันหนึ่งคู่ จะมีมุมเท่ากันหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็มุมฉากเท่ากันสองคู่ ก็คือตรงนี้จะเป็นมุมฉาก ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะคะ สรุปนะคะก็คือ สามเหลี่ยม ADC คล้ายกันกับสามเหลี่ยม ABE จะคล้ายกันนะคะ คล้ายกัน จับด้านคู่สมในมาหารรวมกันความยาวเท่ากับเส้น AE นะคะ ให้เป็น 2R ตรงเนี้ยจะเป็น 2R AE จะเป็น 2R AE จะเป็น 2R เราก็จะได้ 2R ส่วน 24 24 มาจากเลขที่เป็นด้านคู่สมในกันนะคะ ก็คือนี่เป็น 2R ก็คือจะเป็นด้านคู่สมในกัน ต่อไปดูที่สามเหลี่ยม ABE ตรงข้ามมุม E ตรงข้ามมุม E ก็คือ จะยาว 15 นี้คือตรงข้ามมุม E ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะยาว 15 ส่วนของสามเหลี่ยม ADC ตรงข้ามมุมฉากก็คือ ตรงข้ามมุมก็คือจะยาว 10 นะคะ จะได้ 15 ส่วน 10 ตรงนี้จะเป็นค่าตรงข้ามมุม E แล้วก็ 10 จะเป็นตรงข้ามมุม C นะคะ อัตราส่วนเท่ากัน เราก็จะมาทำเลยว่า อัตราส่วนจะเท่ากันนะคะ เราจะมาแก้โจทย์ได้ว่า จะมาตัดก่อนก็คือ 2 1 2 2 12 24 5 2 10 5 3 15 เราก็จะได้ R เท่ากับ 3 ส่วน 2 คูณ 12 เพราะว่าจากหารย้ายมาเป็นคูณนะคะ เราก็จะมาตัดเลย ก็คือจะได้ 2 1 2 2 6 แล้วก็เอามาทำก็คือ 3 คูณ 6 ก็จะได้ 18 ข้อนี้ก็จะตอบ 18 หน่วยค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม